สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day with CEO เทปนี้เรามาเปิดด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวงการการส่งออกข้าวไทยในขณะนี้ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญในระดับชาติ ซึ่งการส่งออกข้าวไทยนั้นทำเงินเข้าสู่ประเทศตกปีละกว่า สองแสนล้านบาท และส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก ครองแชมป์มากว่า สามสิบ ปี วันนี้ทางรายการจึงพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องจริงจากปากของคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ผู้ที่อยู่ในวงการค้าข้าวมากว่า ห้าสิบ ปี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์สมาคมส่งออกข้าวไทย ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับคุณแนนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ดูสกู๊ปสั้นๆนะคะ ตอนเข้ารายการมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปพูดคุยกันในเรื่องของข้าวค่ะคุณผู้ชม เรื่องของข้าวก็อย่างที่เห็นนะคะ ว่าจริงๆแล้วเรามีกันเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมากว่าประมาณสัก ห้าหกพัน ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ข้าวไทยเองก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในเรื่องของการส่งออกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถรักษาแชมป์ได้ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังต้องมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เราจะต้องมารับทราบกันนะคะ เราเป็นผู้นำอยู่ก็จริงแต่ คนที่ตามเรามาเนี่ยเขาตามเราใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเดียนะคะ มีเวียดนามอีกต่างหาก มีอีกหลายประเทศ ซึ่งจะต้องมาถกกันเรื่องนี้แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เองเราก็ได้รับเกียรติเป็นพิเศษเลยค่ะ จากคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ค่ะ เป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชูเกียรติคะเราก็เคยเจอกันหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วก็อ้อนไว้ว่าอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้เรื่องของข้าวมากๆ เพราะว่าเชื่อว่าคนไทยเนี่ยอะไรก็ยังอยู่ในเรื่องของการเป็นเกษตรกรอยู่ในพื้นฐานของความเป็นคนไทยเราอะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเราลืมเลือนกันไปบ้างแล้ว เรามาอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับอุตสาหกรรมต่างๆ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังต้องทานข้าวกันอยู่ ก็เลยจะรู้ลึกเรื่องของข้าวอยากจะย้อนเข้าไปลึกหน่อย แต่ในเบรกช่วงแรกเนี่ยก็ขออนุญาตพูดคุยสั้นๆ เรื่องของสถานการณ์ข้าวของไทยที่คนอื่นมองว่าเราเป็นที่หนึ่ง แต่มีข่าวออกมาว่าเวียดนามกำลังจะแซง อันนี้ก่อนเลยมันจริงไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นเวลาผมคิดว่า กว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเป็นคศเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เราตอนนั้นเนี่ยแซงสหรัฐอเมริกา เมื่อก่อนสหรัฐเนี่ยเคยส่งออกเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ จากปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมาเนี่ยไทยเองก็เป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับกว่าแล้วก็กว่า
อืม ค่ะ
สามสิบ ปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็ขึ้นปีที่ สามสิบ สามสิบสอง นะ
อืม
เอ่อเราก็ครองความเป็นแชมป์มานะฮะตลอด แล้วก็การส่งออก volume เนี่ย ปริมาณการส่งออกก็เพิ่มขึ้น นะครับจาก
เรื่อย
จากตอนนั้นที่เราเป็นแชมป์เนี่ยแค่ส่งออกประมาณสัก สาม ล้านเศษๆก็เป็นแชมป์แล้ว
ๆ ค่ะ
นะครับ แล้วก็จากนั้นเองเนี่ยตัวเลขการส่งออกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเป็น สี่ ล้าน ห้า ล้าน นะครับ หก ล้าน เจ็ด ล้าน
อืม
จนมาถึงปีที่แล้วเนี่ย สิบ ล้านหกแสนตัน
สิบล้านหกแสนตัน
นะครับ สิบ ล้านหกแสนตันเนี่ยจาก
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายทั่วโลกกันเนี่ยในเรื่องของการเทรดซื้อขาย ในเรื่องของข้าวเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามสิบสอง สามสิบสาม ล้านตัน
โอ้
ของเราเนี่ยเกือบเกือบ
ยเราได้ส่วนแบ่งเยอะอยู่นะคะ
ครับประมาณหนึ่งในสามนะฮะของ
อืม
ปริมาณการซื้อขายทั่วโลกของปีที่แล้ว
ค่ะ
นะก็ถือว่า
แต่ค่ะ
เอ่อเป็น อันดับหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูถึงคู่แข่งของเรา
ค่ะ
อย่างเวียดนามเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ผมยังจำได้เลยว่าผมขายข้าวไปเวียดนาม
อืม
นั่นหมายถึงว่าช่วงนั้นเวียดนามเนี่ยยังต้องสั่งซื้อข้าวจากต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับก็คือผลิตไม่พอการบริโภค
อ่า
นะหนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนมาทุกวันนี้เนี่ย เวียดนามเนี่ยหายใจรดต้นคอ ประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของตัวเลขการส่งออก
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยที่เราส่งออกไป สิบล้านหกแสนเนี่ยเวียดนามส่งออกไปถึง เจ็ดล้านสองแสนตัน
จากเมื่อก่อนเคยนำเข้าจากเรานะคะ
จากเมื่อก่อนนี้นำเข้าจากเราเนี่ยนะฮะนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คือ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยคิดดูว่ามีเขาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างอย่างค่อนข้างมาก
อือฮึ
นะฮะแล้วการพัฒนาของเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่า ให้ความสำคัญเนี่ย มากกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่ไทยเองเนี่ยก็ถือว่า เป็นผู้นำในเรื่องของข้าวมาตลอดนะครับในอดีตเนี่ยนะฮะเรียกว่าไม่มีใครเทียบเราได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
อือฮึ
เป็นที่น่าเสียดายผมว่าใน สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไร กับเรื่องอุตสาหกรรมข้าวมากสักเท่าไหร่นัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการเมืองในบ้านเราเนี่ยผมว่าเขาก็มีส่วน นะฮะเพราะว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
จะเป็นเน้นแต่เรื่องของราคา ทำไงให้ราคามันแพงๆ
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ เอ่อเพื่อแลกกับ คะแนนเสียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยของของเกษตรกรนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของภาคการผลิต ในเรื่องของการทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยที่จะ ลดต้นทุน หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำ นะครับสังเกตดูอย่าง แค่ยกตัวอย่างเขตพื้นที่ชลประทานบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ในการปลูกข้าวแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยนะ มีอยู่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเอ่อจำนวน เอ่อพื้นที่ที่เราปลูกข้าวซึ่งอยู่ประมาณ หกสิบหก ล้านไร่ ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทาน
อืม ค่ะ
ในขณะที่เวียดนามเองเนี่ยพื้นที่ชลประทานเนี่ยนะครับสำหรับพื้นที่ในการปลูกข้าวของเขาทั้งหมดในประเทศเนี่ยอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเปรียบเห็นอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมันเกิดขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ย บ้านเราเนี่ยใช้พื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยมากกว่าของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเยอะเวียดนามในพื้นที่เพาะปลูกเรื่องข้าวเนี่ย ประมาณอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านไร่
อือฮึ
ไม่เกิน สี่สิบห้า ล้านไร่
ค่ะ
ของเราใช้ไป หกสิบหก ล้านไร่ แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าปริมาณ ผลผลิตของเราเนี่ยต่อปีเนี่ย เราน้อยกว่าเขา เราน้อยกว่าเขาเพียงแต่ว่าประชากรเขาเยอะกว่า
อืม ค่ะ
เขาก็เลยต้องใช้ภายในประเทศมากกว่า ประชากรเขาอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าล้านของเราอยู่ประมาณ หกสิบ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เขาทานปีหนึ่งเนี่ยตกประมาณถ้าเป็นข้าวสารเนี่ยเขาทานปีหนึ่งตกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ล้านตัน
ค่ะ
ในขณะที่ของเราเนี่ย ทานอยู่ประมาณสัก สิบ ล้าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีปริมาณที่จะส่งออก
อือฮึ
นะฮะได้ค่อนข้างมากนะฮะคือประมาณสัก สิบ ล้านตัน
ค่ะ
นะฮะในขณะที่เวียดนามเองเนี่ย อาจจะมีปริมาณการส่งออกสักประมาณเนี่ย หกเจ็ด ล้านตันนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ก็ ถามว่าเขามีโอกาสพัฒนา มากขึ้นอีกไหมมีแน่นอน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วย ต้อง <coughs> อาจจะบอกว่า กัมพูชาเองเนี่ยซึ่งมีพื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยติดกับเวียดนาม
อืม
เยอะเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยเกื้อกูลให้ เวียดนามเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีเรื่องผลผลิตมากขึ้นเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ซื้อข้าวจากกัมพูชาเนี่ยนะฮะซึ่งโอ้โหเรียกว่าพรมแดนนี่ติดกันนะค่อนข้างมากแล้วก็การขนส่งเนี่ยถูกมากเพราะใช้เรือเป็นหลัก
ค่ะ แล้วกัมพูชาเขาก็ยินดีที่จะส่งให้กับทางเวียดนามด้วยเหรอคะ
ยินดีนะครับเพราะว่าเขามีมีข้อตกลงกันอยู่
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่า ปริมาณการส่งออกข้าวของเวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่าง เป็นลำดับนะครับ
อือฮึ
นะครับผมคิดว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยเวียดนามปีหนึ่งเนี่ยจะต้องส่งไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้าน
ซึ่งปีนี้เขาคาดการณ์ตัวเองไว้แล้วด้วย
ครับปีนี้เขาคาดว่าเขาคงจะส่งได้อยู่ประมาณนี้ประมาณสักเจ็ดล้านถึงเจ็ดล้านห้า
อือฮึ
นะครับ ของ เราเนี่ย ปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางภาคเอกชนต้องเรียนกันว่าทางภาคเอกชนเนี่ย นะครับคิดว่าการส่งออกคงจะต้อง drop ไปค่อนข้างเยอะ นะครับ
ประมาณเท่าไหร่คะตัวเลขที่คาดไว้
ค่อนข้างเยอะเนี่ยตัวเลขที่เราคิดว่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักอย่างน้อยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ ล้านกว่าๆเนี่ย อาจจะเหลือไม่เกินเจ็ด นะครับ
หืม อย่างนี้เลขก็ชนกับทางของเวียดนามสิคะ
นั่นแหละสิครับก็ถึงบอกว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ เอ่อเรียกว่าค่อนข้างที่จะท้าทายมากว่า
อืม
ไทยกับเวียดนามเนี่ย ใครจะส่งออกมากกว่ากัน
อือฮึ
นะครับ
นะคะ คุณผู้ชมคะปัจจัยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชมกันช่วงหน้า แต่ช่วงที่เปิดมาเนี่ยอยากให้เห็นก่อนว่าเราอย่าเพิ่งกระหยิ่มยิ้มย่องว่าเราเนี่ยเป็นที่หนึ่ง แต่ไม่ได้มาพูดให้กลัวกัน มาพูดให้มีความ ระมัดระวัง แล้วก็พัฒนาศักยภาพ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมองในความร่วมมือเดียวกัน แล้วก็มองในจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะปรับอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ของข้าวไทยเพิ่มเติมกันค่ะ